สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mr. Storm Channel นะคะ เรากลับมาพบกับคำทำนายดวงของชาวลัคนาราศีเมษกันค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 13 เมษายนนะคะ ถึง 13 พฤษภาคมนะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคำทำนายดวงทั่วไปได้ค่ะ ในเดือนเมษายน 2568 นี้จะพบเจอสิ่งใดบ้างนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพและโชคลาภค่ะ เรามาชมกันได้เลยนะคะ ค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ความสุขุมในเรื่องของการทำงานของชาวลัคนาราศีเมษนะ มีความแบบอยากจะทำงานที่คุณรับผิดชอบอยู่นะคะ มีนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบสามารถที่จะ เรียนรู้นะคะ เหมือนน้ำที่ไหลลงไปในแก้ว แล้วแบบสามารถเปลี่ยนภาชนะไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปรับตัวได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในส่วนงานสังกัดไหนก็ตามนะคะ วันนี้คุณจะทำงานเกี่ยวกับบัญชีฝ่ายขายหรือว่านักวิเคราะห์ก็ตามนะคะ คุณจะทุ่มเทในงานสิ่งนั้นๆ แล้วก็มีความสุขกับมันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะ งานก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความกดดันนะคะ ความกดดันในใจคุณก็มีเพราะว่ามันจะมีเรื่องของสภาวะแวดล้อมที่ทำให้จิตใจของคุณเนี่ยมันอยู่นิ่งไม่ได้ บางครั้งนะคะ ในเรื่องของการงานคุณก็รู้สึกแบบ ภาวะจิตใจสองอารมณ์คือเดี๋ยวอยากจะทำเดี๋ยวอยากจะไม่อยากทำนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของสภาวะจิตใจ เพราะอะไรคะ เพราะมันมีเหตุการณ์รอบข้างนะคะทำให้คุณรู้สึกเกิดความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วก็เป็นคนที่ทำงานทุ่มเทมากๆเลยนะคะ แล้วไม่อยากให้ใครนะคะแบบ เอาเปรียบนะคะ เมื่อคุณทุ่มเทแล้วสิ่งที่คุณคาดหวังไว้คุณก็อยากจะให้เดินทางถึงจุดนั้นนะคะ แต่ว่ามันมีบางเหตุการณ์นะคะที่คุณค้างคาใจอยู่มานานนะคะทำให้รอบนี้อาจจะมีเรื่องเกิดความเคลียร์กันนะคะ เคลียร์กันในเรื่องของการงานที่รู้สึกว่าฉันเหนื่อยมานานแล้วขอจบสิ้นกันสักทีนะคะ ในไพ่ใบนี้ค่ะ กับไพ่ใบนี้นะคะสองใบนี้คือสภาวะจิตใจที่คุณกำลังคิดลังเลกับสถานการณ์ที่คุณน่ะต้องเป็นรองอยู่บางคนนะคะ คุณเลยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆ คำว่าทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการโยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานไปเลยก็มีนะสำหรับบางคนที่เป็นเมษนะคะ ก็ จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ มีการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือว่าที่นั่งนะคะ มันมีเรื่องราวที่ทำให้คุณจะต้องหลุดพ้นจากสิ่งนี้ไปอะค่ะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ งานที่คุณทำเนี่ย คุณต้องมีความรับผิดชอบสูงนะคะ เพราะว่าคุณต้องทุ่มเทกับมันมากๆเลยนะคะ คุณจึงรู้สึกจะโฟกัสในงานทุ่มเทมาก แต่ถ้าเกิดคุณได้ สิ่งที่คุณผลของการตัดสินไม่โอเคเนี่ยคุณพร้อมที่จะจบนะคะในรอบนี้ คุณอยากจะไปโฟกัสงานส่วนตัวของคุณก็เป็นไปได้นะอาจจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้น หรือทำงานที่เก่าแต่ไปทำงานเสริมที่มากขึ้น ในแนวที่คุณต้องสร้างอนาคตของตัวเองมากขึ้น หลังจากที่คุณสร้างทุกอย่างให้กับองค์กรของคุณแล้วนะคะ คุณทุ่มเทมากคุณเริ่มกลับมาคิดนะคะ มีความกังวลมีความคิดเยอะคิดมากนะคะ ว่าเอ๊ะต่อจากนี้เนี่ยในเมื่อเรามีฝีมือในการทำงานที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ทุ่มเทมากกว่าคนอื่นเนี่ยทำไมคุณไม่ไปทำอะไรเพื่อที่ตัวเองจะได้ ประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวบ้างนะคะ คุณเริ่มจะคิดเยอะคิดมาก แล้วก็จะเป็นก้าวของการหลังสงกรานต์นี้นะคะ เป็นก้าวแรกของการที่คุณจะเริ่มทำงานทางด้านโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วจะมีการเรียนรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากการเรียนรู้ใหม่ๆนี้คุณจะตัดสินใจเริ่มทำแล้วละค่ะ คุณลังเลมาอยู่นานมาก แล้วก็คุณก็จะเริ่มทำเพื่อจะได้มีรายได้เข้ามานะคะ งานของคุณเป็นคนเก่งนะคะ ความเป็นเก่งของคุณนะมันก็จะมีความที่แบบคนอาจจะชอบและไม่ชอบเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความมุ่งมั่นที่แท้จริงนะคะทำต่อไป ถ้าคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณจะทำสิ่งนั้นมันคือถูกต้องชัยชนะจะเข้ามาหาคุณเองนะคะ ต่อให้ผลการตัดสินในไพ่ใบนี้เป็นยังไงก็ตามนะคะ แต่ความเป็นส่วนตัวของคุณในการสร้างพื้นที่ให้กับครอบครัวของคุณแบบยั่งยืนนะคะ หลังจากที่คุณได้คิดวิเคราะห์มาแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกแบบคุณต้องก้าวแล้วแหละ คุณต้องทำแล้วแหละ อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคุณจะต้องฝ่าฟัน ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ดังนั้นแล้วอ่ะความที่มันไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบอ่ะ คุณจำเป็นจะต้องลุยให้เต็มที่ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะดีกว่าคุณเกิดมาแล้วคุณไม่ได้ทำมันนะคะ ไม่ต้องตั้งท่านานนะคะ แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะ นี่คือสิ่งที่จะบอกจากหน้าไพ่เหล่านี้นะคะ ในเรื่องของคนรักมีความห่างเหินกันบ้างนะคะ แล้วก็ จะต้องใส่ใจนะ ไม่ให้ความรักนั้นจืดจางเกินไปนะคะ เติมเต็มกันบ้างนะคะ ความที่คุณมีภาวะอารมณ์เปลี่ยนแปลงเนี่ยบางครั้งคนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจในตัวคุณ การพูดจาหรือการอธิบาย หรือว่ามีจุดมุ่งหมายที่เป็น target ที่ชัดเจนด้วยกันเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณและเขาปรับความเข้าใจเข้าหากันได้นะคะ ส่วนที่คนเป็นคนโสดนะคะ คุณอาจจะพบเจอคนที่เข้ามาจุด spark หัวใจคุณนะคะ แต่ช่วงนี้คุณจะคิดเยอะคิดมากนิดนึงนะคะ อาจจะไม่พร้อมในการที่จะไปเริ่มต้น เพราะใจของคุณกำลังโฟกัสถึงการสร้างรากฐานให้กับอาชีพการงานนะคะ ในระยะยาวอยู่นะคะ ก็ยังไงแล้วนะคะ ก็ถ้าเรื่องงานมั่นคงนะคะ ความรักจะวิ่งเข้ามาหาเองนะคะ ค่ะต่อไปนะคะในเรื่องของการเงินของคุณในเดือนนี้นะบอกผมว่าสะบักสะบอมมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องซ่อมบ้านซ่อมรถหรือการ support คนในครอบครัวนะคะ บางคนมีบุตรมีลูกต้องมีค่าใช้จ่ายในการเปิดเทอมนะคะ คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ยังไงแล้วนะคุณจำเป็นจะต้องสร้างอาชีพรายได้อย่างจริงจังแล้วนะคะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษให้ระวังเรื่องคิดเยอะคิดมากปวดคอบ่าหลังปวดหัวความดันนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เยอะนะคะ อย่าหลงระเริงทำอะไรจนหนักหน่วงเกินไปนะคะ แล้วก็ ละเลยสุขภาพเพราะจะเจ็บป่วยเหมือนที่ผ่านมานะคะ ยังไงก็เรื่องสุขภาพกับการควบคุมน้ำหนักนะคะ เป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีเมษต้องดูแลนะคะ ไม่งั้นโรคต่างๆจะตามหารวมทั้งการออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีความรู้สึกว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของคุณเป็นช่างเป็นเรื่องที่ห่างไกลใช่ค่ะ คุณจะต้องทำงานนะคะ หาเงินมาแต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะ ก็อาจจะเป็นเลขจากกรมธรรม์นะคะ ที่คุณคิดว่า คุณมีอยู่นะคะ หรือว่าเลขเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำทำนายแบบภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ แบบบีบให้ฟังว่าเดือนของเมษายนเดือนร้อนเนี่ยคุณต้องเริ่มทำอะไรเกี่ยวกับโลกโซเชียลเงินในอากาศที่มันล่องลอยอยู่คุณสามารถจับจอง หรือเรียนรู้กับเทคโนโลยีใหม่ๆได้แล้วนะคะ แล้วก็ลงมือทำค่ะ ถ้าคุณเริ่มทำตอนนี้นะคะ คุณจะได้รู้ว่าคุณทำได้แค่ไหน คุณเริ่มเรียนรู้นี้ คุณจะได้รู้ว่าคุณเรียนรู้เพิ่มจากเดิมได้เมื่อไหร่ ทุกๆวันนะคะ ขอให้คุณจำไว้ว่า คุณจะต้องเรียนรู้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันมีประโยชน์ต่อยอดกับอาชีพของคุณนะคะ แล้ว ทำให้คุณนะคะมีอาชีพยั่งยืนในอนาคต แต่ถ้าเกิดคุณไม่เริ่มนะคะ ปล่อยเวลาให้สูญเสียไปสิ่งต่างๆ ที่ทำงานคุณยังทุ่มเทได้เลยทำไมเรื่องส่วนตัวคุณจะทุ่มเทไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ แล้วก็เรื่องภาวะจิตใจควบคุมอารมณ์ให้นิ่งๆเข้าไว้นะคะ แล้วก็พยายามปล่อยผ่านในบางเรื่องนะคะ ที่เรา control ไม่ได้นะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยที่เกิดความบาดหมางในที่ทำงาน แล้วคุณรู้สึกเจ็บตัวนะคะ คุณจำเป็นจะต้องแบบหยุด control ในบางอย่าง หรืออะไรที่ control ไม่ได้คุณต้องปล่อยไปนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นสร้างอะไรใหม่ ๆ ที่เป็นของคุณเองบ้างนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นคำทำนายดวงแบบทั่วไปนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษยังไงแล้วนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษลองดูนะคะว่า ชีวิตจากนี้ไปจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงมาพบกับคำทำนายของชาวลัคนาราศีพฤษภในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณในการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ